พลังชุมชนอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี รวมพลังชุมชนทั้ง สิบแปด ตำบลกำหนดแนวทางปฏิบัติเป็นธรรมนูญชุมชนดูแลกันในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดค่ะ
เขาสิป่วย
นายฤทธิสันเทพพิทักษ์นายอำเภอพิบูลมังสาหารพร้อมด้วยผู้นำชุมชน ทีมสาธารณสุขอำเภอพิบูลมังสาหาร ทีมสมัชชาสุขภาพจังหวัดอุบลราชธานี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมร่างธรรมนูญชุมชนในระดับอำเภอ โดยให้ตัวแทนที่เข้าร่วมกำหนดปรับปรุงร่างธรรมนูญชุมชนอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นข้อปฏิบัติร่วมกันในชุมชนหรือหมู่บ้านสำหรับธรรมนูญที่ร่วมกันร่างขึ้นจะเป็นรูปแบบการทำกติกาชุมชน หรือข้อตกลงระหว่างชุมชน โดยข้อกำหนดต่างๆที่ยึดถือปฏิบัติร่วมกันเกิดขึ้นโดยความคิดเห็นร่วมกันของคนในชุมชน เพื่อให้คนในชุมชนยอมรับและปฏิบัติตามทุกคน และในช่วงมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ผู้นำชุมชนพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงปรับหาแนวทางในการร่วมกันปฏิบัติเพื่อให้ทำร่วมกัน อาทิขอให้ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง มีการกักตัวตามระยะเวลาที่กำหนด ตลอดจนข้อกำหนดเกี่ยวกับคนภายนอกเข้าออกในหมู่บ้าน การดูแลตนเอง เช่นการใส่หน้ากาก ทั้งนี้เป็นการสร้างความตระหนักรู้ในการดูแลตนเอง และตระหนักรู้ในการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยมีข้อกำหนดเบื้องต้นในการปฏิบัติตัวร่วมกัน สิบ ข้อ และให้แต่ละชุมชนนำไปปรับใช้ให้ตรงตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่สำหรับอำเภอพิบูลมังสาหารถือเป็นอำเภอแรกที่ขอความร่วมมือให้ทุกหมู่บ้านจัดทำกติกาชุมชนให้แล้วเสร็จ และบังคับใช้ภายในสัปดาห์นี้